กลับมาติดตามรับชมข่าวกันต่อค่ะในช่วงนี้สภาพอากาศเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างแย่นะคะเรื่องของฝุ่นละอองเนี่ยก็เป็นปัญหาสำคัญเลยที่หลายๆคนเนี่ยได้รับผลกระทบอยู่ค่ะไปกันที่จังหวัดสกลนครค่ะหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในจังหวัดสกลนครได้ระดมสรรพกำลังค่ะป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก
อืม ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะเร่งสร้างการรับรู้ทางภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมค่ะ ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะคะอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครนายวีระเลิกวานิชกุลค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานค่ะที่ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า หลังพบว่าในช่วง สองถึงสาม วันนี้นะคะจังหวัดสกลนครมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับค่าที่มีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะก็คือ สี่สิบเก้าจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยมีการฉีดพ่นละอองน้ำนะคะเพื่อสร้างความชุ่มชื่นในอากาศและก็ลดการกระจายตัวของฝุ่นละอองขนาดใหญ่และขนาดเล็กค่ะให้อยู่ในระดับที่เป็นปกติค่ะ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรกลยานยนต์ดับฉีดเพลิงหมอกควันนะคะ ด้วยระบบควบคุมระยะไกลและรถดับเพลิงชนิดหอน้ำจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร พร้อมการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้แก่เทศบาลนครสกลนคร มณฑลทหารบกที่ สองเก้า แขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่ง พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่สถานีควบคุมไฟป่าภูพานจังหวัดสกลนคร สำนักงานขนส่งจังหวัดสกลนคร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะนายเกรียงไกรจิตธรรมค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครกล่าวว่าจากสถานการณ์คุณภาพอากาศนะคะโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนครค่ะพบว่าในช่วง สองถึงสาม วันนี้นะคะคุณภาพอากาศในพื้นที่เนี่ยเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยพบจุดค่าความร้อนหรือว่าฮอตสปอตสามสิบเจ็ด จุดค่ะทั้งในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์เขตพื้นที่สปก.และก็ป่าสงวนเพื่อร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะจึงจะต้องสร้างการรับรู้แล้วก็มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องค่ะ
ทั้งเรื่องของการงดการเผาในพื้นที่การเกษตร งดเผาเพื่อหาของป่า ควบคุมควันดำจากการเผาไหม้ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าเขม่าวควันหรือว่าควันดำปล่อยออกมาทางท่อไอเสียเนี่ยค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้โรงพยาบาลทั้ง สิบเก้า แห่งในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ได้จัดทำห้องปลอดฝุ่น เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบทางสุขภาพ จากปัญหาฝุ่นพิษ หรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุด จุดห้า โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงค่ะ ได้แก่ผู้สูงอายุเด็กเล็ก ผู้หญิงตั้งครรภ์ แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
บางคนเนี่ยเป็น โรคภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีอาการไวกว่าปกติค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ได้รับผลกระทบหลายๆคนเลยในช่วงนี้
ค่ะ ใครที่เผาเนี่ยก็ให้งดเผา
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามีข้อกฎหมาย ถ้าคุณเผาไปเนี่ย ถ้าเขาแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาจะแจ้งจับคุณด้วยนะคุณภาวิตาทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ
ค่ะ อืม แต่ออกจากบ้านเนี่ยก็สามารถสวมใส่แมสกันได้ก็ป้องกันเริ่มจากตัวเราเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ